แก้ไขกฎหมายใหม่ขับขวาสุดห้ามต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรายละเอียดเป็นยังไงมาลองฟังกันดูดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับในช่องทนายคู่ใจ มีอันนึงครับไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับและเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าปัจจุบันใครๆก็ใช้รถใช้ถนนใช่ไหมครับไม่ว่าจะโดยสารจะขับรถเองก็ตามนะทีนี้ครับมันมีการออกประกาศประกาศเมื่อวานนี้นะครับประกาศเมื่อวานนี้นะ ก็ดีใจสำหรับหลายๆคนที่เป็นขาขับแช่ขวาด้วยนะครับที่บอกว่าต้องขับไวๆนะขับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะ คือเดิมเนี่ยนะครับขับเลนขวาเขาก็ห้ามขับเกิน ห้ามขับเกินนะ ห้ามขับเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือว่าขับรถไวปรับห้าร้อยบาทขับเกินร้อยกิโลเมตรขวาสุด ก็ขับไว ปรับอีกห้าร้อยบาทอันนี้ตามแต่ละโรงพักแต่ละพื้นที่นะถ้าเป็นกทมนี่ก็จะหยุดถ้าเป็นกทมเนี่ยนะเขาห้ามขับเกินแปดสิบ ห้ามขับเกินแปดสิบห้ามขับเกินแปดสิบถ้าขับเกินแปดสิบเป็นยังไงครับก็ต้องเสียค่าปรับมีเหตุเฉี่ยวชนต้องรับผิดชอบทีนี้กฎหมายใหม่กฎหมายใหม่เอาเอากฎหมายเดิมทิ้งเลยนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศกฎหมายใหม่ออกมาของเดิมใช้บังคับไม่ได้แล้วนะต้องเอาของใหม่เป็นตัวหลักเพราะงั้นเนี่ยวันนี้นะใครขับรถทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถสามล้อรถบรรทุก รถส่งรับส่งนักเรียนต้องรู้กฎหมายครับต้องฟังไว้แม้เราเป็นผู้โดยสารก็ตามนะรถยนต์ครับขับเลนขวาสุดแช่ขวาสุดนะแช่ขวาสุด ฟังไม่ผิดครับ เป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกที่มีอยู่ที่ที่มีการประกาศในกฎหมายเลยว่าเลนขวาสุดไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เลนขวาสุดไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นครั้งแรกที่กฎหมายควบคุมไว้เลยว่าถ้าคุณอยู่เลนขวาขับหกสิบมึงอย่าอยู่เลนขวาเพราะอยู่เลนขวาปรับห้าร้อย รถบรรทุกโดยสารเกินสิบห้าคนขับไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นในกฎหมายตรงนี้นะครับมันจะแบ่งแบ่งเลยนะครับถ้าคุณขับบรรทุกคุณมาอยู่ขวาสุดไม่ได้ รถโดยสาร เจ็ดถึงสิบห้า คนไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถชักจูงรถยนต์สี่ล้อเล็ก รถยนต์สามล้อก็พวกตุ๊กตุ๊กรถชักจูงก็พวกรถพ่วง หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่าเห็นมาขับอยู่เลนขวาอีกผมเจอประจำเลยนะไปต่างจังหวัดเนี่ยเอาไม่ต้องต่างจังหวัดหรอกขับใน แถวปทุม ปทุมวิ่งไปอยุธยาอยุธยาวิ่งไปสระบุรีเจอประจำรถบรรทุกรถพ่วงแม่งมาวิ่งอยู่เลนขวา รถจักรยานยนต์ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ความเร็วขึ้นนะเมื่อก่อนเขาไม่ให้เกินหกสิบนะนี่เขาปรับมาต้องแปดสิบแล้วนะครับ รถจักรยานยนต์สี่ร้อยซีซีขึ้นไปพวกบิ๊กไบค์นะห้ามขับเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ฝันว่าจะได้ขับบิ๊กไบค์อยู่ขวาสุดแล้วก็ขับได้ร้อยสองร้อยเขาให้แค่ร้อยเดียวครับเกินกว่านี้ชนก็ตายครับจริงๆร้อยหนึ่งเนี่ยถ้าชนก็ตายเหมือนกันครับเพราะงั้น ไม่ต้องเร่งเอาขับไวครับเขาให้ขับเกิน แปดสิบนี่ก็บุญแล้วฮะสำหรับบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์นะแต่เชื่อเถอะบิ๊กไบค์บิดไว บิดไวแป๊บร้อยหนึ่งเนี่ยยังไงก็เกิน รถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนขับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงดีแล้วครับรถนักเรียนจะไปขับไวอะไรนักหนาครับไม่ใช่ Fast and Furious ต้องรีบไปส่งของนะกฎหมายใหม่ครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทจำไว้ครับเลนขวาอยู่เลนขวาห้ามต่ำกว่าร้อย อยู่เลนขวาสุดห้ามต่ำกว่าร้อยฝ่าฝืนปรับห้าร้อยบาทถ้ามีเหตุเฉี่ยวชนแล้วไม่ปฏิบัติตามพรบจราจรทางบก ไม่ปฏิบัติตามที่ขนส่งทางบกเขากำหนดไม่ปฏิบัติตามที่กระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบทเขากำหนดว่าให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ฝ่าฝืนและมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นฝ่ายประมาทครับ และเมื่อประมาทต้องซ่อมรถให้เขาถ้าชนเขาตายก็ต้องรับผิดชอบส่วนเราถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเขาปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเขาไม่ประมาทเลยเราตายฟรีแล้วต้องซ่อมรถให้เขาด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆนะครับกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ